สวัสดีครับ กลับมาพบกับ channel Gingerhair กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะฮะมีคอนเทนต์ใหม่มาอีกแล้วนะฮะ top ยี่สิบ นะครับผม top ยี่สิบ ตัวที่ตีแรงที่สุดในเกมนะครับ ทางทฤษฎีเท่านั้นนะครับ ทางทฤษฎีเท่านั้น เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมน้ำในเกมนี้นะครับ สิ่งที่คนสามารถรู้ได้เกี่ยวกับตัวละครก็คือค่าสถานะของตัวละครต่างๆเวลาผมพูดชื่อตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่งคนก็จะรู้ว่า เฮ้ย ตัวนี้ตีแรงคำถามคือ พันด้าคนรู้ว่าตัวนี้ตีแรง คนรู้ได้อย่างไรนะครับ ในเกมมีการ Data Mine ข้อมูลนะครับ หรือว่าการขุดข้อมูลออกจากระบบ และสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้โชว์อยู่ในเกมนี้ ในเกมอื่นอาจจะมีแต่ Raid Shadow Legends ไม่มีก็คือ Multiplier หรือความแรงสกิลนั่นเอง ทีนี้เนี่ย ถ้าผมจะทำ list เทียบความแรงสกิลของแต่ละตัว มันก็น่าเบื่อไป มีคนทำแล้ว ทีนี้ครับ ผมจะเอาความแรงสกิล stat ตัวละคร เงื่อนไขการทำ damage ทั้ง สาม อย่างมาคิด เพื่อดูว่าในทางทฤษฎีถ้าสถานการณ์ทุกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ตัวละคร damage ที่ทำได้ตัวไหนจะทำได้มากที่สุด โดยผมจะไล่อย่างนี้นะครับ ยี่สิบถึงสิบเอ็ด เราจะดูแค่ชื่อตัวละครธาตุเผ่าทั่วๆไป สกิลไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับ สิบถึงหนึ่ง เราจะลงรายละเอียดเยอะขึ้นนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอพูดถึงตัวที่ไม่ติด list ก่อนนะครับ ด้วยเงื่อนไขต่างๆทำให้มันไม่ติด list แต่จริงๆแล้ว ตีแรงพอสมควรสำหรับตัวที่วาง bomb ครับ ตัวละครวาง bomb ที่ทำ damage ในเชิงทฤษฎีได้แรงที่สุดในเกมคือ War Mother นะครับ War Mother คือตัวละครวาง bomb ที่ในทางทฤษฎีแล้วทำ damage ได้เยอะที่สุด แต่ทำไมยังไม่ติด list ของเราก็เพราะว่าการวาง bomb นะครับ debuff bomb เนี่ยมีความไม่เสถียรเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง accuracy เรื่องแพ้ธาตุเรื่อง mastery ที่สามารถลบ debuff bomb เหล่านั้นได้นะครับทำให้จริงๆแล้วพอเอาแค่ damage เพียวๆของมันมาคิดเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกับ ยี่สิบ ตัวที่อยู่ใน list ของเราวันนี้เลยนะครับ แต่ต้องชม War Mother ว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากการ buff มาหลายครั้ง ตัวนี้โดน buff มาประมาณ สอง ครั้ง War Mother ก็นะครับทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะ ดีกว่าตัวอย่างไกอัส the Gleeful ด้วยซ้ำซึ่งจริงๆไกอัสเป็นตัวที่ใช้งานได้ง่ายกว่า แต่วันนี้เราไม่ได้สนใจว่าตัวไหนใช้ง่ายหรือไม่ง่าย เราแค่สนว่า damage ในทางทฤษฎีตัวไหนทำได้เยอะที่สุด และอย่าเพิ่งรอเอออย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับ รอจนจบ ผมจะมีตารางเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็เป็นเลขง่ายๆ ให้เราเข้าใจได้กัน แล้วก็ดูเงื่อนไขด้วยว่าตัวไหน damage potential นะครับ ความศักยภาพในการทำ damage มันสูงขนาดไหน แล้วเงื่อนไขที่ต้องทำให้ได้เพื่อ damage เหล่านั้นคืออะไรนะครับ มากไปกว่านั้นนะมีตัวหนึ่งที่ศักยภาพสูงมากนะครับ ที่จะทำ damage ได้เยอะ แต่ว่ามันไม่มีสกิลหมู่ วันนี้ผมขอพูดถึงสกิล AOE เท่านั้นนะครับ สกิลตีหมู่เท่านั้นบารอนนะครับ บารอนมีสกิลลับนะครับ ซึ่งสกิลลับเหมือนจะเหมือนกับสกิลของมอตูมาแคปคนจะคุ้นเคยกับมอตูมากกว่าเนาะบอสแคมเปญด่านสุดท้ายนะครับ ที่มีสกิลลับตีทะลุ defense บารอนก็มีนะครับ แต่เป็นตีหมู่ ทีนี้ มันไม่ได้ใช้ได้ทันทีนะครับ มันต้องใช้สกิลอื่นก่อนเพื่อเพิ่มโอกาสในการที่สกิลลับมันจะติด เพราะฉะนั้นเราไม่นับว่ามันมีสกิลหมู่นะแต่ถ้าถ้านับนะบารอนก็จะอยู่ใน top สิบ ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่านะอย่างที่บอกด้วยเงื่อนไขเหล่านั้น เราเลยตัดบารอนออกไปนะครับ แล้วก็สกิลที่เป็นเอ่อ max เอช พี ต่างๆ เราจะไม่ใส่เข้ามานะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับ max เอช พี ฝ่ายตรงข้ามแล้ว พอพูดถึงสกิลหมู่ โดยเฉพาะผมพูดถึงสกิลที่ใช้จริงใน arena นะครับเอ่อ max เอช พี ฝั่งตรงข้ามมักจะไม่เยอะเท่ากับบอส dungeon เพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็จะ drop ลงมาด้วยดังนั้นตัวอย่างเอเลนาริวตัวอย่างรอยัลการ์ดก็จะไม่พูดถึงนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมได้ลองคิด multiplier ของ Epic ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใกล้เคียงกับ Legendary เลย เพราะฉะนั้นใน list ทั้ง ยี่สิบ ตัวนี้มีแต่ Champion Legendary ก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับ โอเค อันดับที่ ยี่สิบ ครับ Fusion ครับผมวลาด The Nightborn ผิดเผ่า <laughs> วลาด The Nightborn นะครับสำหรับสกิลที่ยกเข้ามาพูดกันก็คือสกิล สองนะฮะโจมตีหมู่นะครับ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะวาง Leech นะแล้วก็มี part เร่งเกจเอ่อขโมย gauge turn อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้นะก็ติดมาในอันดับที่ ยี่สิบ ของสกิลที่แรงที่สุด เงื่อนไขของวลาดที่ทำให้แรงจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่มีเลยนะครับวลาดไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรที่ทำให้แรง เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสกิลที่แรงใช้ได้นะข้อเสียของวลาดคือ มันมีแค่นั้นนะครับ <laughs> แค่นั้นเลยนะเพราะฉะนั้นข้ามไปนะครับ อันดับที่ สิบเก้า นะอ้าวเมื่อกี้ละโอเคถูกละซาเวียครับผมสกิลที่ยกมาก็คือ Deadly Catalyst นะครับสกิลระเบิดพิษนั่นเองข้อเน้นย้ำก็คือสกิลนี้ไม่มีเงื่อนไขที่ทำให้แรงนะครับโดยพื้นฐานสกิลนี้เป็นสกิลที่แรงอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีพิษ มันจะมีความแรงขึ้นอีกได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ซาเวียอันดับ สิบเก้าเนี่ยแต่มี potential ที่จะขยับไปสูงกว่านี้ อันดับ สิบแปด ต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างน่าผิดหวังแต่ว่านะครับมักจะเป็นอย่างนี้นะครับ Champion Defense Base ในเกมมันมักจะเสียเปรียบตัวละคร Attack Base เรื่อง Multiplier หรือความแรงสกิลนั้น Soles นะครับกับสกิล สาม ของเขาตามมาที่อันดับ สิบแปด นะครับ แต่ต้องเน้นย้ำไว้ก่อนว่านะครับสกิลนี้มันจะแรงขึ้นตาม debuff ที่ฝั่งตรงข้ามติด และทีนี้เนี่ยผมคิดแค่ว่าฝั่งตรงข้ามติด debuff สองชนิดเท่านั้นนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วในทางทฤษฎีถ้าฝั่งตรงข้ามติด debuff เยอะกว่านี้ ความแรงของสกิลโซเลตก็จะสเกลขึ้นไปได้มากกว่านี้นะครับแต่ก็ยังติด top ยี่สิบ ของเราเพราะฉะนั้นก็นะไม่ไม่ได้ถึงกับเสียชื่อมากเกินไป พูดถึงว่าตัวไหนถึกที่สุดใน top ยี่สิบ อันนี้โซเลตจะเด้งขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วนะครับเนาะสำหรับโซเลตจากเผ่า Night Revenant ก็จบไปที่อันดับ สิบแปด ครับผมอันดับ สิบเจ็ด นะครับเรามาดูแชมเปี้ยนที่ไม่สามารถเพิ่ม damage จาก passive ได้ แล้วก็ไม่สามารถโดนลด damage จาก passive หรือเซตไอเทมต่างๆ ได้คาราโตะ Fox Hunter นะครับสกิล สาม ของคาราโตะไม่ว่าจะมีหรือไม่มียูเมโกะก็ตามคือสกิลที่ในทางทฤษฎีแล้วนะครับ แรงเป็นอันดับที่ สิบเจ็ด เอ โอ อี ของเกมนะครับคาราโตะเป็นตัวที่น่าใช้มากโดยเฉพาะสำหรับคนที่มียูเมโกะนะครับสำหรับอันดับ สิบหก นะครับแชมเปี้ยนการันตีที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เองครับ Defense Base ที่ในทางทฤษฎีนะครับ ตีแรงที่สุดในเกม รากาชนะครับ เรามาดูว่าเป็น skill ไหนนะครับสอง skill หลักๆนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill ที่ใช้คู่กัน skill แรกครับ Fur Typhoon นะครับ ตีหมู่ ลดพลังป้องกันหมู่ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่วาง stun นะครับ และ combo กับ passive ของมันนะครับ Art of Stealth ถ้าเราพลังป้องกันเยอะกว่าเป้าหมาย เราจะตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง skill นี้รวมกันครับทำให้รากาชเป็นแชมเปี้ยน Defense Base ที่ Multiplier รวมกับ stat รวมกับเงื่อนไขทุกอย่างแล้ว ตีแรงที่สุดในเกม จบรากาชไปที่อันดับ สิบหก ครับ อันดับ สิบห้า นะครับ เรามาดู Void Legendary อีกหนึ่งตัวที่ดังมาก ๆ ตัวนี้ไม่มีเงื่อนไขในการทำ damage นะครับ หมายความว่า ถ้าทุกคน เ, เล่นในสถานการณ์ที่ไม่เอื้อสุดๆ Ethos จะแรงมาก ๆ เพราะ Ethos ไม่มีเงื่อนไขเลยสำหรับ skill นั้นคือ Extinguish Life นะครับของ Ethos skill สาม นั่นเองนะครับ รวมกับ stat ของมันแล้วนะครับ รวมกับทักษะทุกอย่างที่ Ethos มีจบไปที่อันดับ สิบห้า นะครับ skill นี้ Critical ตลอดด้วย เพราะฉะนั้นปั้นยังไงก็ก็แรงเนาะแต่จริงๆก็ปั้นให้ crit rate ร้อยแหละ มันจะได้ใช้ skill สองได้ด้วยนะครับนะสำหรับ Ethos นะครับ ตัวต่อไปครับ ไม่น่าเชื่อเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่มีเงื่อนไขในการทำ damage เหมือนกัน ตัวนี้คือ Cleopatrix แชมเปี้ยนแจกนะครับ ที่ทุกคนจะมีถ้าเล่นมานานพอ skill สองครับผม วาง buff เพิ่ม crit rate บนตัวเอง วาง buff เพิ่ม crit damage บนตัวเอง หลังจากนั้นโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผม part ของแถมถ้าศัตรูติด Hex แต่ศัตรูติดหรือไม่ติด Hex ไม่มีผลกับความแรงแล้วมันแรงมากนะครับ เพราะว่าจบไปอันดับที่ สิบสี่ แรงกว่า Ethos อีกนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันไม่มีเงื่อนไขในการเล่นเนาะ มันทำให้มันจริงๆแล้วเนี่ยน่าสนใจมากๆที่จะเอาปั้นมาเป็นตัว nuker นะครับสำหรับคนที่ยังขาดตัวละครอยู่ แน่นอนว่าธาตุอาจจะไม่ flexible เท่ากับพวกที่เป็น void นะ แต่ต้องยอมรับว่านะด้วยความที่มันเป็นตัวฟรี ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากนะ แถมมีสอง AOE ด้วยนะครับ อย่าง Cleopatrix ตัวต่อไปครับ อันดับ สิบสาม ครับ คอนสแตนตินนะครับ ตัวคู่กับวาล่านะครับ ตัวนี้เงื่อนไขในการทำ damage มีนะครับ จบอันดับ สิบสาม ก็จริง แต่ว่า มันจะแรงอันดับ สิบสาม ในเกมก็ต่อเมื่อศัตรูติดทั้ง Leech ทั้งลดพลังป้องกัน และ block Active Skill พร้อมๆกันนะครับ มันถึงจะทำ damage ได้เป็นอันดับ สาม นะ Rune Shatter ของมันนะครับเพิ่ง buff มาไม่ได้ buff เยอะแยะมากมาย ไม่ได้เพิ่มความแรง skill นะครับ แต่ว่าเท่านั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คอนสแตนตินจบในอันดับที่ สิบสาม ได้ไปดูอันดับ สิบสอง นะครับ ตัวฟรีอีกแล้วนะครับโอ้ตัวฟรีติด list นี้เยอะมากนะครับยานิก้าจากเผ่า High Elf นะครับ ตัวนี้นะครับเราพูดถึง skill Elven Judgment อยู่นะครับ ซึ่งจะใช้หลังจาก Baffling Speed ซึ่งผมไม่ได้คิด Baffling Speed ไม่คิด damage ของ skill สอง ที่เป็น damage เดี่ยวด้วยซ้ำนะครับ นับเฉพาะ Elven Judgment นะครับ และเงื่อนไขคือฝั่งตรงข้ามต้องมี shield เยอะๆนะครับ โดยคิดพื้นฐานจาก shield ของบล็อกนี่เลือดประมาณ สองหมื่น นะครับ เป็น shield ที่ไม่ได้ได้นะครับ เป็น shield ที่ใส่ชุดมานะเพราะฉะนั้นมันจะทำ damage ได้ดีนะ ถึงจะจบอันดับ สิบสอง ได้อย่างที่บอกเนี่ยนะยานิค่าต้อง มีศัตรูที่ มี shield มาก่อนแล้ว ถ้าเป็นคริกส์ก็จะยิ่งแรงขึ้นไปกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่อยากคิดเป็นคริกส์มาในใน ในการทดลองนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว damage จะเวอร์ไปนะฮะอันดับ สิบเอ็ด ครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดังมากๆใน arena เอาเป็นว่าตัวที่ดังใน arena สำหรับตัวตีหมู่เนี่ยติดแทบทุกตัวนะครับ ไม่ต้องกังวล แต่ตัวนี้ดังมากๆนะ เพราะมันคือแคนดาฟอนที่คนเรียกว่าแคนดี้นั่นเองนะครับ skill สอง กับ passive นะครับ Butcher's Glee นะครับ ตีหมู่นะครับ ได้ extra turn ถ้าฆ่าได้นะครับลด cooldown on the hunt ด้วย passive คือถ้าตัวนี้อยู่ภายใต้ Veil หรือ Perfect Veil จะทำ damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์และแน่นอนครับ เงื่อนไขที่เราตั้งให้มันเพื่อให้มันทำ damage ได้เต็มที่ก็คือ แคนดาฟอนมี Veil หรือ Perfect Veil แค่นั้นเอง อันดับจบที่อันดับ สิบเอ็ด เลย แล้วคนบอกว่า โอ้โห แต่ตัวนี้เก่งมากเลยนะ อย่าลืมว่าแคนดาฟอนจริงๆ แล้วมันเก่ง ไม่ใช่แค่เพราะตีหมู่แรง มันตีเดี่ยวแรงที่สุดในเกมนะครับ มันตีเดี่ยวแรงที่สุดในเกม เพราะฉะนั้นนะแคนดาฟอนไม่ได้มีดีแค่ตีหมู่นะครับ แต่ว่าขนาดวัดเรื่องตีหมู่ก็ยังจบนะกลางตารางนะครับ อันดับ สิบเอ็ด อย่าลืมว่าตัวละครทั้งหมดที่เราคิดนะครับ นับ epic ทุกตัวที่ทำ damage ได้ legendary ทุกตัวที่ทำ damage ได้ และแน่นอน rare ทุกตัวที่ทำ damage ได้แคนดาฟอนจบอันดับที่ สิบเอ็ด จริงๆ น่า พึงพอใจมากนะครับ เพราะว่าถ้ารวมเรื่องความถึกความเอาความง่ายในการเอาตัวรอดจริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้ต่างจากโซเลสมากมายนะครับสำหรับแคนดาฟอนนะอันดับ สิบเอ็ด เรามาดู สิบ อันดับด้านล่างกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ นะวลาดนะครับนะอันดับ ยี่สิบซาเวีย สิบเก้า โซเลส สิบแปด คาราโตะ สิบเจ็ด อารากาช สิบหก อีทอส สิบห้า คลีโอพาทริก สิบสี่ คอนสแตนติน สิบสาม ยานิค่า สิบสอง และแคนดาฟอน สิบเอ็ด นะครับด้านขวาสุดของรูปเล็กๆที่ผมขึ้นมาในจอตอนนี้คือเงื่อนไขในการทำ damage นะครับสำหรับวลาดไม่มีนะครับซาเวียแรงขึ้นอีกได้ถ้าฝั่งตรงข้ามติดพิษนะครับโซเลสแรงขึ้นอีกได้ถ้าฝั่งตรงข้ามติดมากกว่าสอง debuff คาราโตะไม่มีเงื่อนไขนะครับรากาชต้องมี accuracy พอที่จะวาง weaken ได้เออลดพลังป้องกันได้นะครับเพราะมันวางก่อนตีนะ อีทอสนะครับไม่ใช่เงื่อนไขนะแต่แค่จะบอกว่ามัน crit ตลอดเฉยๆนะครับเคลโอไม่มีเงื่อนไขนะครับคอนสแตนตินต้องติด leech ลดพลังป้องกันแล้วก็บล็อก active skill ยานิค่า damage แรงขึ้นอีกถ้าศัตรู shield หนาแล้วก็แคนเดอร์ฟอนเงื่อนไขคือ Veil หรือ Perfect Veil สำหรับตัวเลขตรงกลางระหว่างชื่อตัวละครกับเงื่อนไขเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ตอน top สิบ จบนะครับก็ยังไม่ต้องรีบนะแต่นี่คือ top สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะเรามาดู top สิบ กันบ้างนะครับ ดูว่าจะเป็นตัวที่คุณคิดไหมถ้าใครอยู่ในไลฟ์เมื่อวานตอนที่ผมนั่งคิดตารางนะก็จะรู้แล้วนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้อยู่ หรืออยู่แต่ลืมไปแล้วมาลองดูกันอีกรอบได้ครับอันดับที่สิบเอ็ด ส่งประกวดจากเผ่า Knight Revenant ครับตัวละครใหม่ล่าสุดของ patch ห้าจุดเจ็ดศูนย์ เชมนัสนะครับและ skill นั้นคือ Humbled and Broken นะครับจะบอกว่าเชมนัดแรงกว่านี้ได้เพราะผมไม่ได้คิด passive เพิ่ม crit damage ด้วยซ้ำนะครับแต่แค่ไม่คิด passive เพิ่ม crit damage เชมนัด ก็อยู่อันดับ สิบ ของตารางแล้วนะครับโจมตีศัตรูทุกตัวตัวละ สอง ครั้งฮิตแรกลบ buff ทุกชนิดฮิตที่ สอง ทะลุ defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวที่ไม่มี buff เหลืออยู่เลย เงื่อนไขของสกิลนี้คือลบ buff ได้ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเชมนัดมี accuracy ซึ่งเชมนัดมีนะครับ passive มันเร่ง accuracy และเร่ง crit damage ด้วย อย่างที่บอกผมไม่ได้คิด part crit damage ของ passive ด้วยซ้ำแต่เชมนัดก็จบอันดับ สิบ แล้ว หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวนี้แรงขึ้นกว่านี้ได้อีกเยอะ แล้วก็เงื่อนไขที่มันต้องการจริงๆ ง่ายมากนะครับ เมื่อเทียบกับหลาย ๆ ตัวนะ อันดับ สิบ ครับ อย่างภูมิใจนะ ตัวนี้ใครมีลองปั้นเล่นกันได้เลยนะครับเชมนัส อันดับ เก้า ครับผมเป็นแชมเปี้ยนฟิวชั่นอีกแล้วนะฮะ แอสทารอน นะครับผม เทวดาปีกแดงคนนี้นะครับ ติดมาในอันดับที่ เก้า พร้อมกับสกิล Light of Sanctity นะครับผม Light of Sanctity Passive ไม่เพิ่ม damage นะ Passive ทำให้มันถึกขึ้น แต่ Light of Sanctity นะครับ จะเงื่อนไขตรงก็ต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามมี Veil หรือ Perfect Veil นะครับ ซึ่งอาจจะยากนะ แต่ถ้าคุณสู้กับทีมที่เป็น Lily ทู นะครับ Rector Dark ซึ่งเราเจอเยอะมากใน Arena สกิลนี้ก็จะทำเงื่อนไขได้ตรงนะครับ พลังโจมตี base สูงมากนะครับ Multiplier skill ก็สูง และถ้ามันลบ Veil หรือ Perfect Veil ได้มันจะวาง Weaken ซึ่งทำให้สกิลแรงขึ้นไปอีก เพราะมันวาง Weaken ก่อนการโจมตีนะครับ ก็เป็นแชมเปี้ยนที่ดีมากๆ แน่นอนอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกสถานการณ์นะครับ แต่อย่างน้อยสกิลนี้นะ ต่อให้ไม่ได้คูณนะครับ ก็ยังเหนือกว่าค่าเฉลี่ยของตัวละครที่ทำ damage ได้ทั่วไปอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ตัวที่แย่ที่จะลงทุนเป็นตัว damage ใน arena เลยสำหรับแอสทารอนพร้อมกับการที่สกิลทำ damage ของมันนะครับ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะ stun ถ้า accuracy พอซะด้วย เป็นแชมเปี้ยนที่น่าสนใจ เป็นแชมเปี้ยนที่ดีแอสทารอนอันดับ เก้า ครับ อันดับ แปด ผิดโผสุดๆนะครับ <coughs> แต่ต้องยอมเพราะผมเช็คมาแล้ว ผม double check ทุกตัวนะครับในนี้นะเอ่อไซโตะนะครับ อันดับ เก้า นะครับ เงื่อนไขของไซโตะอย่าเพิ่งพูดเรื่องไหน พูดถึงสกิลก่อน Army Breaker ครับนะ ดาบทลายทัพบ้าบอนะครับ โจมตีศัตรูหนึ่งตัวหลังจากนั้นโจมตีศัตรูทุกตัวที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักนะครับ ถ้าศัตรูเหลือ สาม ตัวหรือมากกว่านะหลังจากการโจมตีแรก damage hit แรกจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าฝั่งตรงข้าม Max เอช พี มากกว่าเรา และต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คิดแบบ เอ โอ อี นะครับ ไม่ได้คิดสกิลฮิตแรกที่โดนเป้าหมายนะ เพราะฉะนั้นสกิลนี้เงื่อนไขคือหลังจากตีฝั่งตรงข้ามต้องเหลือ สาม ตัวขึ้นไป นะครับ ถ้าสกิลนี้ใช้ในท้ายๆ fight ศัตรูเหลือ สอง ตัวแล้วฆ่าไป หนึ่ง กลายเป็นสกิลตีเดียว ถ้าศัตรูเหลือ สาม ตัวแล้วฆ่าไป หนึ่ง ก็เหลือ สอง ถูกไหมกลายเป็นสกิลตีเดียว เพราะฉะนั้นเงื่อนไขจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ อาจจะใช้ได้จริงๆแค่ครั้งเดียว แต่ว่าถ้าใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ได้ นี่คือสกิลที่แรงเป็นอันดับ แปด ของเกมเมื่ออยู่กับตัวอย่างคาราโตะนะครับ พร้อมกับ Passive Stack Damage ถ้าตีซ้ำตัวเดิม ซึ่งไม่ได้ใช้ในสกิลหมู่ เพราะว่ามันเป็นสกิลหมู่นะครับ มันไม่ตีซ้ำตัวเดิม มันตีตัวหนึ่งแล้วมันก็ตีอีกสามตัวทำให้ Passive ของสกิลหมู่มันสกิลมันเริ่มนับใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้ใช้ Passive เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และตัวนี้คนจะรู้จักแค่ในการใช้ฆ่าบอสในการใช้ยืนสู้กับบอสนานๆ แต่วันนี้ได้รู้แล้วนะครับว่า Army Breaker ของไซโตะ เป็น skill ที่แรงมากๆนะครับ และในทางทฤษฎีถ้าสถานการณ์เป็นใจจบอันดับ แปด นะครับของ list เราวันนี้นะครับ อันดับ เจ็ด ครับผม debuff Hex มามากครับแผ่นนี้มามากๆนะครับเพิ่ง buff มาแรงขึ้น buff ตัวละครด้วย ลด cooldown ด้วยเตีย The Tomb Angel ครับหนึ่งในแชมเปี้ยนแจกของ Doom Tower ที่คนบอกว่าอ่อนที่สุดในเกมนะครับ รีวิวแดงเถือก แต่เชื่อหรือไม่ว่าตัวนี้คือหนึ่งในตัวที่ multiplier skill รวมกับเงื่อนไขทุกอย่างแล้ว แรงสุดๆในเกมไปเลยนะครับ อันดับ เจ็ด ครับผม Hex Reaper ตีหมู่ damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ Hex ที่ศัตรูติด stack ได้สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ skill แรงได้มากกว่าเดิม สาม เท่านะครับ แต่เราคิดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราคิด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเราคิด สี่ เท่า เพราะว่าศัตรูใน arena มี สี่ ตัวนั่นเอง ผมอยากโชว์ให้ดูนิดนึงนะ แต่ผมไม่ได้ปั้นเตีย damage ไว้ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะครับ ต่อให้ไม่ใช่เตีย damage ผมก็เชื่อว่ามันจะใช้ได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูเตียกันแล้วกันนะครับเตียที่ผมใช้เป็นเซต Toxic นะครับ ไม่ได้เสริม damage crit rate เก้าสิบเจ็ดนะ crit damage สองร้อยห้าสิบหกพลังป้องกันพลังโจมตี สี่พันห้าร้อย stat ธรรมดามากนะครับเเรามาลองดู arena สักทีมที่ไม่โหดร้ายกับเตียจนเกินไปแล้วกันเนาะแน่นอนเราต้องวาง Hex ก่อนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะหยิบตัวที่วาง Hex ได้อย่างมิทาร่าก็ได้นะครับ หรือว่าจริงๆเตียเซตเองแล้วก็ตีเองก็ได้นะ แต่ผมก็อยากรู้เฉยๆว่ามันจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าตัวนี้มันแรงนะครับ ถ้าตัวไหนมีเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกัน แต่ส่วนมากไม่มีนะ โอเค Hex สี่ตัวนะครับ นี่คือเงื่อนไข skill ที่เราต้องการเลยนะครับศัตรูติด Hex ทุกตัววีปปุ่ง Toxic ครับทุกคนเซต Toxic ไม่ใช่เซตเจาะเกราะไม่ใช่ Swift Parry นะครับ และนี่แหละครับ เหตุผลว่าทำไมเตีย The Tomb Angel ถึงอยู่อันดับ เจ็ด ของ list นี้นะครับ ถ้าเงื่อนไขมันตรงคือศัตรูติด Hex สี่ตัวนะครับ หรือใน dungeon กี่ตัวก็ได้นะฮะ มันจะแรงมากๆ ก็เลยรับอันดับ เจ็ด ไปนะครับ มาดูอันดับ หก กันบ้าง ตัวนี้เนี่ยจริงๆคนพูดถึงในแชมเปี้ยนที่มีประโยชน์เยอะนะครับ แต่อาจจะไม่ได้รู้ว่ามันตีแรงมากนะครับ ก็คือเรนะครับ เรมีปัญหาตรงที่พลังโจมตีค่อนข้างต่ำ แต่ด้วย multiplier สูงและเงื่อนไข skill แรงที่ติดง่ายนะครับ Arcane Wave ครับ skill นี้โจมตีศัตรูทุกตัวทำ damage แรงขึ้นครึ่งหนึ่ง ถ้าเป้าหมายติด debuff อะไรก็ได้นะครับ และ skill นี้ถ้าเงื่อนไขตรงคือเป้าหมายติด debuff อย่างน้อยหนึ่ง debuff มันจะแรงเป็นอันดับ หก เลยนะครับ ตัวนี้จริงๆไม่ต้องพูฟอะไรกันมาก เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าแรง แต่ปกติตัวที่ตีหมู่ทุก skill อะ multiplier มันจะโดนกดลงนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวมันโกงจนเกินไป แต่ขนาดโดนกดลงแล้วเรียเออเรนะโทษที ก็ยังอยู่ในอันดับ หก ของเกมได้นะครับ และอันดับ ห้า ตัวนี้ทุกคนรู้นะครับ ทุกคนรู้จักว่ามันคือหนึ่งในตัวที่ตีแรงที่สุดในเกมนะครับ และถ้าเงื่อนไข ตามที่ทำต้องการมันจะแรงเป็นอันดับ ห้า หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นอันดับ สอง หรือ สาม แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเงื่อนไขตัวข้างบนบางตัวมันยากกว่านะครับสำหรับ Trunda skill ที่แรงที่สุดในเกมของมันคือ Forge Rhythm โจมตีศัตรูทุกตัวนะครับ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ stun วาง เอช พี Burn ใส่ศัตรูที่ติด stun ส่วนศัตรูที่ไม่ติด stun จะโดนตีอีกครั้งหนึ่งนะครับและนั่นคือเคล็ดลับที่ทำให้มันแรง ปั้น Accuracy น้อยๆศัตรูไม่ติด stun โดนตีเบิ้ลและถ้ามันตีเบิ้ลได้แรงเป็นอันดับ ห้า ของเกมสำหรับ Trunda นะครับ ทุกคนรู้จักเขาดีนะไม่ต้องโฆษณาอะไรมาก เงื่อนไขคือ accuracy ต่ำแค่นั้นเองนะครับ ต่อไปครับอันดับ สี่ ครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่คนไม่ค่อยจะรู้จักกันโรบานั่นเองนะครับเอ่อไม่ได้เป็นคูบานะฮะแต่มันคือโรบานะฮะตัว damage ของเผ่าออกที่เคย buff มาแล้ว หนึ่ง ครั้งและ skill ที่แรงมากๆของมันคือ Merciless Assault นะครับโจมตีแบบไร้ความปราณีนะฮะตีหมู่ครับ damage แรงขึ้นถ้าฝั่งตรงข้ามติด Fear หรือ True Fear หรือ Freeze หรือ Provoke หรือ Sleep หรือ Stun หรือ Petrification ง่ายๆก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามติด ซี ซี อย่างน้อย หนึ่ง อย่าง skill นี้จะแรงขึ้นทันที แล้วแรงขึ้นในขณะที่ว่าแรงกว่าทันด้าด้วยนะครับ ปัญหาขึ้นมาเป็นตัวฮิตเดียว speed ค่อนข้างช้า และ ซี ซี ที่จะเสกให้ติดได้ตั้งแต่ฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้เล่น มันอาจจะไม่ง่ายขนาดปั้นให้ accuracy น้อยเท่ากับ Trunda เนาะมันก็เลยไม่ใช่ตัวที่นิยมเล่นมากเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณต้องการตัวตีสีแดงที่แรงๆ หนักๆ และคุณมีตัวเซต debuff ซี ซี ให้ทีมโรบาเป็นตัวที่ตีแรงมากๆ เงื่อนไขก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามติด ซี ซี หลายตัวก็ทำได้ในเกมเนาะโอเค อันดับ สี่ ครับ อันดับ สาม ครับ Hex ตัวสุดท้ายที่จะติด list นี้นะครับ Rue the Hunt Master ครับผม Multiplier ของ skill ที่ผมจะพูดถึงนะครับ Unleash the Hunt ตีหมู่ ตีซ้ำใส่ศัตรูที่ติด Hex Multiplier skill นี้นะครับ เท่ากับ skill Trunda ฟังไม่ผิดนะครับ skill นี้เท่ากับ skill Trunda แต่ skill นี้เจาะเกราะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill Trunda ไม่เจาะเกราะ และตัวนี้พลังโจมตีเยอะกว่า Trunda ทำให้ทุกเหตุผลที่รวมกันนะครับ Rue the Hunt Master ตีแรงกว่า Trunda นะครับยังไม่รวม passive ที่ทำ damage ใส่ศัตรูที่ติด Hex แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ รวม part นั้นก็ไปรูตีแรงมากๆ แรงกว่าเตียด้วยซ้ำนะครับ แรงกว่าเตียด้วยซ้ำแน่นอนผม test Hex ของเตียให้ดูทำไมผมจะไม่ test Hex ของ Rue the Hunt Master ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นขอเป็นทีมที่นะ ให้ให้ให้ผมได้ตีหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าถ้าผมไม่ได้ตีเดี๋ยวมันจะผิดโจทย์ไปหน่อยครับ โอเคและทีมฝั่งตรงข้ามเป็นทีมทีมแท้งนะครับ ทีมลดทอน damage นะครับ ก็เราอาจจะตีไม่เข้าเพราะเขาอาจจะใส่ Stone Skin หรืออะไรก็ตามนะครับนะแต่ว่าเอาดูคลิกกับแคนดาฟอนแล้วกันคลิกกับแคนดาฟอนนะครับ ไม่เข้าเลยนะครับ <laughs> ใส่ Stone Skin ถือว่าเป็นการโชว์ที่ไม่ดีนะครับถือว่าเป็นการโชว์ที่ไม่ดี แต่เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมบางตัวเนี่ย ในทางทฤษฎีมันดูเก่งจังเลย เพราะ list นี้คือ list ในทางทฤษฎีเนาะแต่ในทางปฏิบัติมันเล่นไม่ได้ เพราะว่าอย่างนี้แหละครับ เพราะว่า skill ที่ใส่ใส่ไม่ติดนะครับ ซึ่งเป็นความผิดของตัวละครหรือเปล่า เอ่อไม่ใช่นะครับ แต่เราต้องรู้ว่ามันใช้กับทีมอะไรได้เนาะเราต้องรู้ว่ามันใช้กับทีมอะไรได้ เงื่อนไขคืออะไรนะ Hex สี่ตัวใช่ไหมครับ เรามาลองดูว่าเราจะ Hex สี่ตัวได้ไหมนะในทีมนี้นะ โอเค Hex สี่ตัวครับ ถ้าได้เล่นนะ โหเลือดเหลือหนึ่งขีด <laughs> ขอให้มันได้เล่นเถอะนะครับ ไม่มีม้าอยู่แล้วไม่ต่างกัน ปุ้ง ปุ้ง และ skill เมื่อกี้แหละครับ แรงกว่า skill ทันด้าแต่ว่านะรู The Hunt Master ปั้นไว้ไม่ดีเท่าเตียด้วยซ้ำนะครับ มันก็เลยดูแป๊กๆนิดนึงนะ แต่นั่นแหละ แต่นั่นแหละ น่าจะได้เห็นพลังของมันไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามไม่ติดลดพลังป้องกันนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามไม่ติด weaken เนาะ เพราะฉะนั้น damage ที่ทำได้นะครับ นี่คืออันดับ สาม ของเกมนะครับรู The Hunt Master นะครับ จบให้หน่อยครับรูรูจบไฟให้หน่อยครับ รู้รู้รู้วาง Hex ทำไม เอาหน่อยดูตีหน่อย โอเค ไม่ตายด้วยนะครับ Stone Skin มันลดทอน damage นะครับ อันนี้หาข้ออ้างให้ดูนิดนึงนะโอเค นะครับรู The Hunt Master นะ อันดับ สาม ของเกมและอันดับ สอง ครับ มี list ตัว damage ไม่มีเขาไม่ได้จริงๆครับเลโอเรียสครับผมเลโอเรียสนะ skill ที่เลือกมานะครับ เป็น skill สามนะครับ Awesome Roar นะครับ เพราะ skill นี้มีโอกาสวาง weaken ก่อนการโจมตีด้วยนะครับ ถ้า weaken ติดนั่นคือเงื่อนไขนะครับ ถ้า weaken ติดและเลือดเลโอเรียสเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ passive เด้งปางตายเลือดน้อย วาง weaken ได้ นี่จะเป็น skill ที่แรงเป็นอันดับ สอง ในเกมนะครับ แล้วจะบอกว่าอันดับ สอง กับอันดับหนึ่งเนี่ยมันถมตัวอื่นเยอะมาก เดี๋ยวผมให้ดูตารางเปรียบเทียบเรื่อง damage กันอีกทีหนึ่งแต่นั่นแหละนะครับเลโอเลียสทีมออกช้าที่น่าจะทรงพลังที่สุดในเกมแล้วนะครับ เพราะว่าตัว damage ที่ ออกทีหลังแล้วตีได้แรงอย่างแคนดาฟอนเลโอเลียสพวกนี้นะครับ มักจะตีแรงกว่าตัวปกติเสมอเลโอเลียสนะครับ ไม่ติด ซี ซี มี unkill และตีแรงเมื่อใกล้ตาย ทุกอย่างส่งเสริมให้มันเป็นหนึ่งในตัว damage ที่เก่งที่สุดในเกมตั้งแต่มันเข้ามา และตอนนี้ก็ยังใช่อยู่ แต่อันดับหนึ่งครับ แต่อันดับหนึ่งครับ เฮฟรักนะครับ ตัว damage dealer ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาใน patch ห้าจุดเจ็ดศูนย์ เหมือนกับเชมนัสนะครับ ตัวนี้ มี skill multiplier ที่สูงที่สุดในเกม เฮฟรักสกอร์นะครับ ตีหมู่ ตีซ้ำถ้าฝ่ายตรงข้ามเลือดต่ำกว่าครึ่งหลังจากการโจมตีแรก ทุกฮิตทะลุ defense สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่นั้น passive ถ้าเพื่อนตายจะใช้ skill เมื่อกี้ทันที และ skill เมื่อกี้จะไม่ติด cooldown เพราะฉะนั้นถ้า skill เมื่อกี้ กดใช้เอง damage จะอยู่ประมาณอันดับ สาม แต่ถ้า skill เมื่อกี้กดใช้เองแล้วเพื่อนตายด้วย ทิ้งอันดับ สอง แบบลุยๆเลยนะครับสำหรับ h e f r a c Multiplier สูงมากนะครับ สูงกว่า Trunda ก็คือถ้า skill นี้ไม่อัพ skill เลยเนี่ยน่าจะแรงเท่า Trunda อัพ skill เต็มนะครับ แต่พอ skill นี้อัพแล้วเพิ่ม damage ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทิ้งทุกตัวไม่ว่าจะเป็น Trunda รูเตียเลโอเรียสนะครับ ทิ้งไกลมากนะและแน่นอนถ้าเพื่อนตายจะยิ่งแรงขึ้นไปอีกและคราวนี้นะครับ เรามาดู top สิบ ข้างบนบ้างเชมนัด เงื่อนไขคือถ้าลบ buff ได้เราจะเห็นแล้วนะครับว่าตัวข้างบนเนี่ยจะมีเงื่อนไขทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นคุณเล่นตัวละครอะไร เห็นคนอื่นบอกว่าเฮ้ยทำไมมันตีแรง เอามาเล่นเองแล้วมันไม่แรงคำถามคือคุณทำเงื่อนไขที่มันต้องการได้หรือเปล่า แอสทรอนอันดับ เก้า เงื่อนไขฝั่งตรงข้ามต้องมี Veil หรือ Perfect Veil ให้ลบนะครับไซโตะเป้าแรกต้องไม่ตายนะครับ อันดับ เจ็ด เตียต้องติด Hex สี่ตัวนะครับ อันดับ หก เรศัตรูต้องติด debuff อะไรก็ได้ อันดับ ห้า ทรันด้า Accuracy ทรันด้าต้องน้อย อันดับ สี่ โรบ้าฝั่งตรงข้ามต้องติด ซี ซี อันดับ สาม รูลฝั่งตรงข้ามต้องติด Hex สี่ตัวใครวางก็ได้ อันดับ สอง เลออเรียสนะครับ ต้องใช้ เอ สาม นะ เลือดต้องเหลือน้อยนะครับ แล้วก็วีเคนต้องติดอันดับ หนึ่ง เฮฟรัก เพื่อนต้องตาย ถ้าเพื่อนไม่ตายนะครับ skill ของเฮฟรักจะเหลือ potential เป็นเลข potential นะ ทุกคนเอาเลขนี้มาเปรียบเทียบได้เลยนะเดี๋ยวผมเปิด top ยี่สิบ ล่างให้ดูด้วย นะครับเอ่อทำไมเชมนัดเป็นหนึ่งนะครับ เพราะผมเอาเชมนัดเป็นตัวเปรียบเทียบนะ ถ้าใครแรงกว่าเชมนัดก็จะเป็นเลขที่เยอะกว่า หนึ่ง ถ้าใครเบากว่าเชมนัดก็จะเป็นเลขที่น้อยกว่าหนึ่งนะครับ ถ้า หนึ่ง พอดีก็แปลว่าแรงเท่าเชมนัดถูกไหม skill นะครับของตัวที่ติด top list นี้ก็มีตั้งแต่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของความแรงเชมนัดอย่างวาล่าซาเวียนะครับ แล้วก็นะใกล้เคียงกับเชมนัดมากๆ อย่างแคนดาฟอน ยานิค่าหรือว่าแอสซาลอนไซโต แล้วเราก็เจอกับปีศาจนะครับ ตั้งแต่ รูขึ้นไปนะครับ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก และเฮฟรัก สองจุดเจ็ดหกเก้า ทุกคนไม่ได้ดูผิดนะครับ สองจุดเจ็ดหกเก้า ถ้าเงื่อนไขทุกอย่างตรง ถ้าเพื่อนไม่ตายเหรอครับเฮฟรักจะตีแรงไหม ถ้าเพื่อนไม่ตายเฮฟรักจะเหลือ หนึ่งจุดสามแปดห้า ก็จะตกจากที่ หนึ่ง ลงมาอยู่ที่ สาม ก็ยังแรงมากอยู่ดีนะครับ แต่เงื่อนไขว่าเพื่อนตายตัวหนึ่งมันทำได้ง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะคิดยังไงกันบ้างกับ list นี้มีตัว damage ตัวไหนที่คุณสงสัยว่าไม่ติด list และอยากรู้เลขนี้หรือเปล่านะครับ เลข potential นะหรือเลขที่ผมเรียกว่า เอ บี เอส แล้วกันนะ เป็นคนตั้งขึ้นมาเองเมื่อวานนะครับ สนใจตัวไหนถามเข้ามาเดี๋ยวผมหา เอ บี เอส มาบอกให้เราจะได้เปรียบเทียบ damage กันได้นะครับ และแน่นอนอย่าลืมด้วยว่าแต่ละตัวบางตัวมีเงื่อนไขที่ทำ damage ได้แรง บางตัวไม่มี เงื่อนไขของทีมคุณทำเงื่อนไขได้ คุณก็จะเหมาะกับตัว damage ตัวนั้นๆสำหรับชื่อของตัวละครนะครับจะมีการ mark สีไว้สีฟ้าคือธาตุ magic นะครับสีม่วงคือ Void สีเขียวคือ เอ่อ Spirit และแน่นอนสีแดงคือ Force และเหตุผลที่ผมบอกว่า ตัว damage สีแดงนะครับมักด้อยใน arena เพราะอะไร ก็ลองดู <laughs> ก็ลองดูว่าเพราะอะไรนะครับตัว damage สีฟ้ามักเป็นตัวที่ใช้เยอะที่สุดจริงไหมนะครับ ก็ลองดูนะครับเออนะฮะแล้วตัว damage void ก็นะแล้วแต่ตามมีตามเกิดนะครับ เพราะคนส่วนมากไม่มีนะฮะโอเคนะครับ คลิปวันนี้จบไว้เท่านี้นะครับสำหรับ top ยี่สิบ ตัวที่ตีแรงที่สุด ในอุดมคตินะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ